อ้าวปีใหม่นี้ไม่รู้เที่ยวไหนนะไปเที่ยวกุ้ยลี่เมืองไทยเลยครับถ้วยทีเดียวเลยครับน้องยิงอม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ที่เครื่องราชประภาของเราใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ ก็ที่เราเห็นตรงนี้นะคะที่ท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลเชียวลาดอำเภอบางตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีภายในเขื่อนรัชประภาเขื่อนเชียวลาดบ้านเรานี่แหละค่ะก็มีนักท่องเที่ยวทางชาวไทยต่างชาตินะคะลงเรือไปเที่ยวพักแรมที่แพนะในอ่างเก็บน้ำอุทยานแห่งชาติเข้าซอกกันเป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่าตอนนี้แค่ๆที่จะปีใหม่กันแล้วนะคะที่นี่จากการสอบถามนักท่องเที่ยวที่เลือกมาเที่ยวที่นี่ค่ะเนื่องจากว่ามีทัศนียภาพในเขื่อนที่สวยงามนะคะก็คือเมื่อนกุยลินที่ประเทศจีนนั่นแหละค่ะจนเขาได้รับการขนานนามว่ากุ้ยลินเมืองไทยประกอบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาชอบความสงบและก็มานอนพักระยะยาวที่เขื่อนนี้แหละค่ะสำหรับการท่องเที่ยวเขื่อนราชประภาเนี่ยค่ะแบ่งเป็นซ่องประเภทนะก็คือทางบล็อกนะทางบล็อกนี่ก็เป็นการเดินป่านะแล้วก็ทางน้ำก็คือการล่องเรือชมวิวเนื้อเขื่อนแล้วก็นอนแพค่ะจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเหมือนที่เราเห็นนี่แหละรายล้อมไปด้วยพื้นน้ำแล้วก็ภูเขาค่ะแต่ว่ามีสิ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันพี่เบาเกลียงนะคะ
อืม อืม ครับ ครับปัน คือ คือต้อง safety นะครับไม่ท่วมอ่าหรือไม่ท่วมชูชีพนักท่องเที่ยวในไทยก็บ่อยครั้งนะถึงการเสียชีวิตจมน้ำได้นะครับชูชีพนี่ต้องผูกรัดในแข้งเลยและผู้ประกอบการต้องฝากเน้นย้ำนะครับความร่วมมือนักท่องเที่ยวต้องสวมชูชีพตลอดเวลานะครับในส่วนของด้านการดูแลความปลอดภัยนะครับตั้งแต่บริเวณท่าเรือก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาสกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลเข้มงวดใกล้ชิดตลอดเวลาเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
อืม อืม
เวลาการนั่งเรือเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนี่คือการ safe ขั้นสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเรา เอ่อจะได้ปลอดภัยอะค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีความเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆ อยู่ตรงมุมไหนก็สวยในเขื่อนรัชประภานะคะ ก็ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านมา ท่องเที่ยวเขื่อนรัชประภาดูค่ะ ว่าจะได้จะได้หลายหลายหลายมุมมองแล้วก็หลายหลายรูปแบบหลายรสชาตินะคะ
ค่ะทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่นี่คะ
เอ่อมีเพื่อนที่มาจากฝรั่งเศสเคยมาแล้วเราบอกว่าสวยมากก็เลยเลือกมาที่นี่
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะพอเมื่อมาที่นี่
เอ่อสวยมากค่ะ
แล้วก็มามาจากประเทศอะไรคะ
<laughs> มาจากฝรั่งเศสค่ะ
แล้วคาดว่าจะกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งไหมคะ
มากับเพื่อนคนอื่นจะได้ให้เขามาด้วย
อ๋อจะได้รู้จัก
แนะนำให้มาที่นี่ค่ะสวยมากค่ะ
โอเคค่ะ